ที่มาให้กำลังใจกันนะคะ เนาะเดี๋ยวรอคุณธนงแป๊บหนึ่งเนาะ นะคะ เนาะ อุ๊ยฟ้าแลบอีกแล้วว่ะทุกคนฟ้าแลบอีกแล้วว่ะ จะตกไหมอ่ะ แลบหลายครั้งแล้วนะคะทุกคน ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปแล้วมาเดินกุ๊บกับ ทำบุญกับสิ่งใดหนอจะได้รวมหอกับแม่ก๋วยจั๊บเพลงนี้ มีชื่อเพลงไหมเนี่ย ขอบคุณนะคะ54กำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณธนงนะคะผมเนาะ เดี๋ยวรอคุณธนงแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะที่จอดให้ขอบคุณคุณง้อครับ คุณอุภาขอบคุณนะจ๊ะ10ท่านนะที่จอดให้อยู่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแล้วแต่วาสนาด้วยนะคะ คุณอุภาสวัสดีคุณแล้วแต่วาสนานะคะ คุณธนงสวัสดีคุณแล้วแต่วาสนานะคะผม อ่ะอยากไปอีกสักนิดหนึ่งเนาะ เสียงฟ้ามาแล้วทุกคน เสียงฟ้ามาแล้วค่ะ เสียงฟ้ามาแล้วนะ แสงมาแล้วนะ3 ครั้งแล้วนะทุกคนแต่ไม่ติดเท่าไหร่เนาะแต่เมื่อกี้ก็เห็นแสงฟ้าข้างหน้านี้อีกนะนี่ไงเนาะ แต่ตอนนี้เสียงเริ่มมาแล้วค่ะทุกคนเสียงเริ่มมาแล้ว นะคะเสียงเริ่มมาแล้วนะ เนาะ นะคะเดี๋ยวเราคุณธนงแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะใกล้แล้วแหละอีกไม่กี่นาทีนะคะทุกคน นะคะ นะแต่แสงฟ้ามาแล้วเสียงฟ้ามาละแสงก็มาแล้วนะแต่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่บ่อยนะ เนาะ แล้วแต่วาสนาสวัสดีพี่บุปผานะคะแล้วแต่วาสนาสวัสดีคุณธนงนะคะขอบคุณนะ เอาเพลงอะไรต่อดีอ่ะอีกสัก3 นาทีเนาะอีกสัก 2-3 นาทีนะคะทุกคน อีกสัก 2-3 นาทีค่อยลงนะ นะจ๊ะ เอาเพลงอะไรดีอ่ะทุกคน คุณธนงจะได้ไปพักผ่อนเนาะ ขอบคุณคุณธนงนะคะผม ที่มาให้กำลังใจนะขอบคุณทุกท่านมากๆเลย นะ เนาะ ขอบคุณคุณธนงด้วยคุณธนงจะได้พักผ่อนเนาะ ชอบขอบคุณค่ะคุณธนงเหนื่อยมาต้องมา แต่งตัวหลายชุดเลยคุณธนงคุณผาบอก <laughs> เนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะคุณธนงครับผมจะได้พักผ่อนเนาะนะจ๊ะคุณธนงนะจะได้พักผ่อนเลยนะ เดี๋ยวแหม่มขึ้นตอนกลางคืนก็คุณธนงก็ นอนเลยนะครับผมไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเฝ้าก็ได้นะคะคุณธนงเนาะจะได้พักผ่อนนะครับผม นะคะ คุณธนงดงมาลุม คุณธนงดงตำแย คุณธนงดงดอกไม้ขอบคุณนะครับที่มาทักทายครับผม มาฟังเพลงกันเพลงต่อเนาะ เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้าลำวง ใครหลงก็คงช้ำใจแม่ค้าคนสวยเขาก็รวยแฟนมาก เดี๋ยวจบเพลงนี้ก็ลงดีกว่าเนาะทุกคนเนาะจะคุณธนงจะได้พักผ่อนเนาะเดี๋ยวจบเพลงนี้ลงเลยนะคะขอบคุณคุณธนงนะครับผม เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้า ลำวง ใครหลงก็คงช้ำใจแม่ค้าคนสวยเขาก็รวยแฟนมาก ลำวงหวังยาก แล้วเขาก็มากแฟนชายได้จีบแม่ค้า ต้องใช้เงินตาจับจ่าย ได้จีบลำวงต้องมันโค้งลำลายทุ่มมึนเข้าไปไม่ต้องเสียดายเงินทองเพื่อนเราออกมาแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะเพื่อนเราออกมาแล้วนี่นะคะ นะ นี่เพื่อนเรา ออกมาแล้ว แต่ยังไม่ร้องนะคะทุกคนยังไม่ ร้องเสียงแอบแอบนะนี่ จะไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยไปออกไปเที่ยวอีกแล้วนะเพื่อนเรานะคะทุกคนเนาะ นะจ๊ะ เนาะ เราจะแอบเที่ยวออกเที่ยวเพื่อนเราเริ่มออกเที่ยวแล้วนะทุกคนนี่ เริ่มออกเที่ยวแล้วนะ อันนี้ตัวไม่เล็กตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วทุกคนเนี่ยไปละไปละ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะนี่เขาจะชอบมาแถวนี้แหละทุกคน ไม่รู้ว่าเจออะไรไม่รู้มาหาอะไรแถวนี้อ่ะ เขาอยู่ใต้อยู่แถวกระถางต้นไม้นะคะทุกคน นะจ๊ะ